สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการหาผลคูณและผลหารของจำนวนจริงที่อยู่ในรูปกรณฑ์นะคะ จากคาบที่แล้วถูกต้องไหม เรา เรียนการหาผลบวกแล้วก็ผลลบของ จำนวนจริงที่อยู่ในรูปกรณฑ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนการหาผล คูณแล้วก็ผล หารนั่นเองนะคะ ทีนี้การหาผลคูณแล้วก็ผลหารเราก็ต้อง มาดูนะคะ มาดูสมบัติก่อน นี่ตรงนี้นะคะ สมบัติ เขาบอกว่าให้ a มากกว่า 0 มากกว่าและเท่ากับ 0 นะคะ ให้ b มากกว่า หรือเท่ากับ 0 เช่นเดียวกัน นะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ว่า ข้อ 1 สมบัติข้อที่ 1 square root ab ก็จะได้เท่ากับ แยกได้เป็นแบบนี้นะคะ แยกได้เป็น square root a คูณ square root b นะคะ กรณีที่ a เท่ากับ b ก็จะได้ว่า ก็จะได้นี่นะคะ ตรงนี้เนาะ a square root a คูณ square root a ก็จะได้เท่ากับ a นะคะ หรือ square root a ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ ก็จะได้เท่ากับ นะคะ square root ของ a ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ a นะคะ นี้นะ ข้อ 2 เขาบอกว่า square root a หารด้วย b ก็จะได้เท่ากับ square root a หาร square root b เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 นะคะ อันนี้ก็คือสมบัติเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะ มีอีกหลายข้อเลย ตรงนี้ จากสมบัติด้านบนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็จะสามารถนำมาเขียนเป็นสมบัติของรากที่ n นะคะ ในกรณีทั่วไปได้ดังนี้นะคะ อย่างเช่นข้อ 1 ใช่ไหม เขาบอกว่า รากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ a นะคะ รากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะมีค่าเท่ากับ a ตรงนี้เนาะ เมื่อ รากที่ n ของ a เป็นจำนวน จริงนะคะ ข้อ2 ข้อ2เขาบอกว่า รากที่ n ของ a ยกกำลัง n ก็จะมีค่าเท่ากับ a เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ0รากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับ a เมื่อ a น้อยกว่า 0 และ n เป็นจำนวนคี่ บวก นะคะ ต่อไปข้อ อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่ารากที่ n ของ a ยกกำลัง n ก็จะมีค่าเท่ากับ absolute a เมื่อ a น้อยกว่า 0 และ n เป็นจำนวนคู่บวก นะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่ารากที่ n ของ a คูณ b ก็จะได้เท่ากับรากที่ n ของ a คูณอยู่กับรากที่ n ของ b นะคะ ตรงนี้ก็สามารถแยกออกมาได้ เนาะ เหมือนกับ สมบัติ ที่เรากล่าวมาข้างต้นนะคะ ข้อ 4 เขาบอกว่ารากที่ n ของ a หารด้วย b นะคะ ก็จะได้เท่ากับรากที่ n ของ a หาร รากที่ n ของ b เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ข้อ 1 ใช่ไหม เขาบอกว่า square root 2คูณ square root 3คูณ square root 6 ตรงนี้ก็เหมือนกับ นิยาม สมบัติใช่ไหมคะ เราก็จับ นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของ square root เดียวกันได้เลย การคูณกันเนี่ย การคูณหรือนี่นะคะ กลที่จะนำมา หาผลคูณหรือ ผลหารได้นะคะ กลที่จะนำมาหาผลคูณและผลหาร จะต้องมีอันดับของกลที่เท่ากันก่อน โดยใช้สมบัติของรากที่ n นะคะ มีอันดับของกลเท่ากัน หมายความว่าอย่างไร ก็คือตรงนี้ อันดับของกลของ หรือว่า root นั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือ root 2ใช่ไหม ไม่เขียนเลขกำกับตรงเครื่องหมาย root ก็คือ root 2ตรงนี้ก็ root 2ตรงนี้ก็ root 2นะคะ root 2ของ2 root 2ของ3 root 2ของ6ใช่ไหมคะ อันดับที่ root เท่ากันแล้วเราก็นำตัวเลขตรงนี้นะคะ จับมันคูณกันได้เลยนะคะ ก็จะได้2คูณ3คูณ6นะคะ หรือจะได้ว่า2คูณ3เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ6นะคะ คูณอยู่กับ6ซึ่ง6คูณกัน2ตัวเนี่ย ก็สามารถดึงออกมาไว้นอกรูทได้1ตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือตอบ6นะคะ โอเคเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะลองดูตัวอย่างข้อที่2นะคะ ข้อที่2ก็จะเห็นว่านักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นอะไรคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย อันดับที่ของกลหรืออันดับที่ของรูทเนี่ยก็คือ3 ตรงนี้ก็3 ตรงนี้ก็3 เหมือนกันใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าอันดับที่เดียวกันนะคะ อันดับที่ของกลเหมือนกันแล้วเราก็สามารถนำตัวเลขที่อยู่ข้างในรูทหรือข้างในกลนะคะ จับมาคูณหารกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ว่าจาก 15 จาก 15 ตรงนี้ใช่ไหม ก็จะแยกตัวประกอบออกมาได้เท่ากับ3คูณ5นะคะ 25 แยกตัวประกอบออกมาได้5คูณ5 9 แยกตัวประกอบออกมาได้คือ3คูณ3นะคะ ทีนี้เราก็สามารถจับมาเขียนอยู่ให้อยู่ใน square root เดียวกันได้ เพราะว่า อันดับที่ของกรณฑ์ตรงนี้คือเท่ากันนะคะ เราสามารถ จับมันมาเขียนไว้ได้ นะคะ เราก็เขียนเลย เราก็นำ5คูณ5คูณ5มาเขียนไว้ด้วยกัน เพราะว่าอันดับที่ของเราก็คือ 3 ซึ่ง ข้างใน square root เหมือนกัน 3 ตัว สามารถดึงออกมานอก root ได้ 1 ตัว ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน 3 ตัว ก็สามารถดึงออกนอก root มาได้ 1 ตัว ก็จะได้ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 15 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลย ตรงนี้จะเป็นการหารนะ การหารก็จะ เหมือนกันกับ การคูณนะคะ ก็คือต้องมีอันดับที่ของกรณฑ์เนี่ยเท่ากันก่อนนะคะ ตรงนี้ 3 เท่ากันแล้ว ตรงนี้ก็ 3 เท่ากันแล้วนะคะ สามารถจับมา หารกันได้เลยนะคะ จับตัวเลขที่อยู่ใน ข้างใน square root หรือข้างในกรณฑ์เนี่ย ได้เลยนะคะ หารกันได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า ลบ160 หาร 20 นะคะ ได้เลยนะคะ100ลบ160 หารด้วย 20 ก็จะได้เท่ากับ 8 เนาะ ซึ่ง ลบ8เนี่ย ลบ8คือ อะไรคะ คือ ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 ถูกต้องไหมคะ เหมือนกัน 3 ตัวดึงออกมานอกรูทได้ 1 ตัว หรือว่าตามสมบัติของรากที่ n นะคะ ก็คือ ตรงนี้เป็น รากที่ 3 ถูกต้องไหม อันดับที่ 3 นะคะ รากที่ 3 ตรงนี้ก็ยกกำลัง 3 เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบของเราก็คือลบ2นั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างที่ 4 นะคะ เขาบอกว่า รากที่ 5 ของ 128 นะคะ รากที่ 5 ของ 128 หารด้วยรากที่ 5 ของ 4 นะคะ ตรงนี้ อะไรเอ่ย เขาบอกว่า เท่ากันแล้ว ถูกต้องไหม เนาะ ก็คืออันดับที่ตรงนี้นะคะ เท่ากันแล้วนะคะ ก็คืออันดับที่ 5 นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเขียนให้อยู่ใน square root เดียวกันได้เลยนะคะ เขียนให้อยู่ใน square root เดียวกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็นำตัวเลขมาหารกันได้เลยนะคะ 128 หารด้วย 4 128 หารด้วย 4 ก็ได้เท่ากับ 32 ซึ่ง 32 เนี่ย 32 คือ 2 ยกกำ ทำไมมันเบอร์แป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ 32 คือ 2 ยกกำลังเท่าไหร่คะ ยกกำลัง 5 32 คือ 2 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 รากที่ 5 ของ 2 ยกกำลัง 5 ก็คือ 2 คือ 2 นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 2 นั่นเอง เนาะ เดี๋ยวนี้ครูจะให้นักเรียนลองทำนะคะ ลองทำดูนะคะ ในกรอบตรงนี้เนาะ ลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนทำตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนลองทำเนาะ นะคะ 4 ข้อนะคะ ง่ายๆเนาะ ม.5 ทำได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในรูปการคูณแค่แบบนี้ ถ้าอยู่ในรูปการคูณแบบอื่น เราจะทำยังไงนะคะ เราไปดู ถ้าอยู่ในรูปของการคูณแบบนี้ล่ะ เราก็คูณกระจายเข้าไปเลยใช่ไหมคะ สามารถคูณ เราคูณกระจายเข้าไปเลย นะคะ ตรงนี้เนาะ เขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของ 3 บวก square root 2 คูณอยู่กับ 4 ลบ square root 2 นะคะ เราก็ คูณ กระจายเข้าไปโดยการคูณกระจายวงเล็บนี้นะคะ คูณแบบนี้ คูณนะคะ แล้วก็เอา square root 2 คูณ 4 square root 2 คูณ square root 2 3 คูณ 4 ได้ 12 นะคะ 3 คูณ square root 2 3 คูณลบ อย่าลืมดูเครื่องหมายตรงข้างหน้านะคะ ตรงข้างหน้าจำนวนเนาะ 3 คูณลบ square root 2 ก็ได้ ลบ 3 root 2 นะคะ บวกกับ root 2 คูณ 4 นะคะ root 2 คูณ 4 ก็จะได้ 4 root 2 แบบนี้นะคะ square root 2 ตรงนี้ คูณกับ ลบ square root 2 นะคะ บวกเจอลบเป็น ลบนะคะ square root 2 คูณอยู่กับ square root 2 ก็มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ตรงนี้ตามนิยามเลยเนาะ ตามสมบัตินะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จับ ต่อไป ย้อนกลับไปการหา ผลบวกแล้วก็ผลต่างของ จำนวนที่ ติดกรณนะคะ หรือจำนวนที่ติดรูทนะคะ เราก็นำ ตัวเลขนะคะ ดำเนินการกับตัวเลขนะคะ 12 ลบ 2 ก็ได้เท่ากับ 10 นะคะ ทีนี้ ลบ 3 บวกกับ ลบ 3 square root 2 บวกกับ 4 square root 2 ตรงนี้การบวกใช่ไหมคะ การหาผลบวกแล้วก็ผลต่างนะคะ เนาะ ลบเจอบวกเป็น ลบ ใช่ไหมคะ ก็จับมาลบกัน เอาตัวเลขข้างหน้า square root นะคะ ลบกัน 4 ลบ ลบ 3 บวก 4 ก็ได้ 1 นะคะ เราไม่เขียนเนาะตรงนี้นะคะ square root 2 กับ square root 2 เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม การบวกจำนวนที่ติด root ก็คือให้ อะไรคะ เป็นรูทเหมือนกัน มีอันดับที่เท่ากันนะคะ ถึงจะสามารถนำสัมประสิทธิ์หน้า square root มาบวกลบกันได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับ 10 บวก square root 2 นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า รูท3บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงนี้ผลบวกของอะไรเอ่ย ผลบวกผลบวกของนี่นะคะ ผลบวกของกำลังสองใช่ไหมคะ กำลังสองสมบูรณ์ มีสูตรว่าอะไรเอ่ย หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองก็คือ square root 3ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 3 บวก 2 หน้าคือ square root 3 หลังคือ 1 นะคะ ก็จะได้ 2 square root 3 ตรงนี้นะคะ บวกหลังกำลังสอง หลังคือ 1 1 ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ เราได้แบบนี้ออกมาแล้วเราก็จับตัวเลขกับตัวเลขดำเนินการกัน 3 บวก 1 ก็ได้ 4 จำนวนที่มี square root ก็ดำเนินการกัน แต่ในที่นี้ไม่มี มีแค่ตัวเดียวเราก็เขียนไว้เลยก็จะได้ ข้อนี้ก็จะตอบ 4 บวก 2 square root 3 นะคะ ตรงนี้คือคำตอบ โอเคเนาะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำในกิจกรรมลองทำดูตรงนี้นะคะ ลองทำนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 8 ข้อ ใช่ไหมคะ 8 ข้อเนาะ ก็คือกิจกรรมลองทำดูในหน้าที่ 16 แล้วก็กิจกรรมลองทำดูในหน้าที่ 17 นะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งในวันที่มาเรียนนะคะ ในวันแรกที่มาเรียนเนาะนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ